ครับผม trick เล็กน้อยของ บล็อกแบตตัวมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับในรุ่น 21 โวลต์ 2B ZX นะครับผมตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นแบตเตอรี่ 21 โวลต์ขนาด 4 แอมป์นะครับผม แล้วก็มีเครื่องชาร์จเป็นแบบ fast charge มานะครับเราแนะนำว่าเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยควรทิ้งให้แบตเตอรี่เนี่ยลดอุณหภูมิลงสัก 15 นาทีก่อนการใช้งานนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับควรเก็บไว้ในอุณหภูมินะครับตั้งแต่ 10 ไม่เกิน 40 องศานะครับผมเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับผม เดี๋ยวเรามาต่อนะครับกันที่เรื่องของรุ่นนี้เป็นรุ่น 2 in 1 นะครับที่สามารถใช้งานที่เป็นบล็อกได้ด้วยนะครับโดยใช้ลูกบล็อกเบอร์ต่างๆเนี่ยได้ด้วยเลยไซส์หัวมาตรฐานนะครับแล้วก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ที่ให้มาในชุดนะครับมีมาในชุดเนี่ย เป็นสว่านหรือเป็น ไขควงนี่แบบนี้ได้ด้วยเลยนะครับผมง่ายๆก็เพียงแค่ ถอดลูกบล็อกออกนะครับแล้วก็นำชุดอะแดปเตอร์หัวสว่านเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เลย ใส่ให้ดูนะครับใส่ตรงล็อกนี่ท่านี้ก็สามารถแปลงจากบล็อกธรรมดาให้เป็นสว่านได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยฟังก์ชันมอเตอร์เนี่ยเป็นไร้แปรงถ่านและง่ายต่อการดูแลรักษานะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยยาวกว่าที่เป็นมอเตอร์แบบใช้แปรงถ่านทั่วไปนะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับตัวนี้ต้องบอกกันว่าฟังก์ชันมาครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นการปรับซ้ายขวานะครับนี่ ง่ายๆข้างๆนิ้วนี่เลยนะครับปรับซ้ายขวา มีไฟส่องสว่างนะครับนี่ เห็นไหมครับ มีไฟส่องสว่างด้วย ที่สำคัญนะครับเมื่อเรากดใช้งานตัวบล็อกนะครับ จะมีไฟสถานะของแบตเตอรี่บอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่ที่มีอยู่ใช้งานเนี่ยอยู่ระดับไหนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหรือว่าหมุนเข้านะครับตัวนี้สามารถปรับ speed ได้2 speed เลยนะครับ เป็น low นะครับ แล้วก็ high ครับ ส่วน เวลาหมุนกลับนะครับหรือ สำหรับขันน็อตออกนะครับหรือคลายน็อตออกเนี่ยต้องบอกกันว่ามีฟังก์ชันอีกนะครับเพราะว่าตัวนี้ ใช้งานได้แบบ 2 in 1 ก็จะมีทั้ง หมุนกลับแบบปกติเห็นไหมครับ ทั่วไป แล้วก็จะมีโหมดอีกหนึ่งโหมดครับจะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า brake stop นะครับนี่นะครับ brake stop ตัวนี้ฟังก์ชันกดง่ายๆนี่ให้ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับกดตรงปุ่มนี้เลยขึ้นเป็นสีเขียวตัวนี้เวลาคลายมันจะเป็นการคลายแบบเป็นจังหวะนะครับนี่แล้วเรามาดูที่ตัวลูกบล็อกกันนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ กดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะหมุนเป็นจังหวะเห็นไหมครับจะไม่หมุนแช่นะครับแต่ถ้ากดฟังก์ชัน brake stop ออกนะครับนี่ก็จะเป็นหมุนแช่เลย เห็นไหมครับ เบรก stop ครับ และอีกนี่ครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถูกซ่อนไว้นะครับผมชอบมากเนื่องจากมีสายที่เป็นเชือกแบบนี้แข็งแรงมาทำให้ง่ายต่อการเก็บแล้วก็พกพาไปใช้ครับผม ครับผมและนี่เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับในการใช้งานบล็อกแบตนะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านในรุ่น 21 โวลต์ 2B ZX 2 in 1 ครับ